วิธีการถ่ายภาพส่งขายออนไลน์ด้วยมือถือนะครับ ให้ชัดเป๊ะนะครับ เพื่อที่จะส่งให้ผ่านเนี่ยมีวิธีไหนบ้างนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่ได้รู้มากมายอะไรขนาดนั้นนะครับ เอาเป็นว่าเอาจากประสบการณ์แล้วกัน ต้องออกตัวก่อนว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมใช้กล้องเลนส์เป็นปกตินะครับ เคยถ่ายกับมือถือบ้างนะครับ ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่ก็ขายได้เหมือนกันนะ ราคาดีด้วยนะ บางรูปนะ เพราะฉะนั้นมือถือก็อย่าดูถูกมือถือไป <laughs> นะครับ ข้อแรกก่อนแล้วกันที่ต้องคำนึงถึง นะครับ ก็คือเรื่องของคุณภาพของกล้องมือถือนะครับ ก็คือตามราคาเลยครับ เมื่อก่อนนะผมเคยใช้มือถือเครื่อง สามพัน กว่าบาทนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ Shutterstock นะ ต้องย้ำว่าเฉพาะเว็บ Shutterstock นะครับ ที่ว่า เขารับความละเอียดของภาพเกิน สี่ ล้านพิกเซล แล้วก็สามารถส่งขายได้แล้วนะครับ แล้วกล้องตัวนั้นของผมก็เกินพอดีนะครับ สี่ ล้านพอดี แล้วก็ส่งได้นะครับ แต่ว่าค่อนข้างส่งลำบากมากครับ เพราะว่าด้วยความละเอียดมันน้อยนะครับ พยายามถ่ายให้นิ่งก็ยาก เพราะว่ายิ่งกล้องมือถือที่มีราคาต่ำๆนะครับ มันค่อนข้างจะเวลาเราอย่างเงี้ยครับ เวลาเรากดถ่ายปุ๊บ ถ้าเรามือสั่นมือแกว่งนิดเดียวเนี่ย คือ มันเบลอทันทีนะครับ ต่อให้สายตาเรามองว่าเอ้ยชัดนี่หว่า แต่จริงๆแล้วมันก็เบลอนะครับ แต่ว่าสิ่งสำคัญเลยคือกล้องต่ำๆเนี่ยที่สำคัญกว่านั้นคือ เรากดปุ่มกดชัตเตอร์เนี่ย เรากดสัมผัสอย่างเงี้ยปุ๊บไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ ถ้าเป็นกล้องมือถือราคาต่ำๆ มันจะหน่วงนะ มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร cooldown นะ มีความแบบ delay อ่ะ เออ มันจะหน่วงสัก สองสาม วิ แล้วเรา เราไม่รู้ เรานึกว่าด้วยความที่มันเป็นกล้องราคาต่ำอะครับมันกดปุ๊บ มันไม่ใช่ถ่ายเลย มันมีการหน่วงนะ มันคือพูดง่ายๆว่าเครื่องมันประมวลผลช้า มันก็กดปุ๊บอย่างนี้ แล้วมันก็อาจจะหนึ่ง สอง แล้วก็ถ่าย โดยตอนนั้นเราไม่รู้ เราก็เลื่อนไปอย่างนี้ ภาพก็ไม่ชัดนะครับ ซึ่งตอนนั้นผมใช้ ต้องใช้วิธีการแบบว่าถ่ายปุ๊บ กั้นหายใจนะครับ หนึ่งถึงสอง วินะครับ กดไปปุ๊บ แล้วก็ อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยนะครับ ต้องเกร็ง ต้องนิ่งไว้ครับ นี่ นี่คือ สิ่งสำคัญที่ต้องทำจริงๆนะครับ สำหรับ ถ้าจะขายภาพด้วยมือถือนะครับ แต่พอหลังจากนั้นมานะครับ ผมก็ใช้กล้องตัวนี้นะครับ กล้องมือถือ Samsung Galaxy เอ เจ็ด หนึ่ง นะครับ ก็หมื่นกว่าบาทนะครับ ก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็ถ่ายง่ายขึ้นครับ กดปั๊บก็ถ่ายปุ๊บนะครับ อาจจะมีหน่วงนิดๆนะครับ ไม่ถึงเสี้ยววินาทีนะครับ แต่ก็ต้องใช้เทคนิคเดียวกันนะครับ บางครั้งก็ถ้าผมกดแล้วผม ผมเลื่อนเผลอเลื่อนนิดเดียวบางทีก็ไม่ชัดเหมือนกันนะฮะ เรากดไปปุ๊บอย่างเงี้ย เราเองก็ต้องมือนิ่งเหมือนเดิมนะครับ ยังไงก็ตามต้องใช้หลักเทคนิคให้มือนิ่งเหมือนเดิมนะครับ แต่บางครั้งนะครับ บางครั้งเนี่ยเราถ่ายชัดเป๊ะ มันก็เจอข้อหาเหมือนกันนะครับ ก็คือ noise and film นะครับ ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้ผมอาจจะวิเคราะห์เอาเองว่าด้วยความที่มันชัดเกินไป มีความเป็นเนื้อหยาบเกินไปนะครับ มันเลยทำให้ภาพเนี่ยเกิด noise แล้วฟิล์มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ แต่ว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ มีวิธีแก้อยู่ โอเคครับ สมมุติว่าผมถ่ายรูปรูปหนึ่งแล้วกันนะ เดี๋ยวผมถ่ายเป็น อ่า อันนี้แล้วกัน background เนี่ย หลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่คุณต้องมีก็คือโปรแกรม Snapseed นะครับผม เอาล่ะ เมื่อกี้เราถ่ายมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ไปที่ Snapseed ที่เป็นรูปใบไม้นะครับ แอปรูปใบไม้นะครับ กดเครื่องหมายบวกนะฮะ แล้วก็ไปเลือกรูปเมื่อกี้นะครับ ที่เราถ่ายมาอย่างนี้นะครับ แล้วไปที่แถบเครื่องมือนะครับ แล้วไปที่รายละเอียดนะครับ ปุ๊บ อย่างเงี้ย เนี่ย บางทีผมใช้ตัวนี้ครับ คือที่โครงสร้างแล้วผมก็แตะแล้วก็ลบมาสักลบ ลบสาม ลบสี่ ลบสาม ประมาณเนี้ย เหมือนเป็นการลบความคมที่มันหยาบเกินไปอะฮะ แล้วเราก็กดเครื่องหมายถูกนะครับ กดเครื่องมือแล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ ขออภัยครับ แล้วก็กดส่งออกแล้วก็บันทึกได้เลยนะครับ เท่านี้ก็สามารถที่จะส่งผ่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีถ่ายให้ชัดนะครับ ชัดเป๊ะเพื่อจะส่งให้ผ่านนะครับ แต่ถ้าคุณอยากเอาชัวร์เลยนะครับ อาจจะลงทุนนิดนึงนะครับ ก็คือว่าอันนี้เลยนะครับ เป็นไม้เซลฟี่นะครับ ที่สามารถ นี่ครับ ถ่างเป็นขาตั้งอย่างนี้ได้นะครับ ตั้งไว้ ตั้งไว้อย่างนี้นะฮะ ตั้งไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ใส่ แล้วเราก็ไปตั้งเวลาในกล้อง <laughs> นั่นแหละ ตั้งเวลาแล้วเราก็ตั้งไว้เลยอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ่ายรับรองว่าน้อยครับที่จะเบลอ เพราะว่าถ้าไม่มีลมแรงๆหรืออะไรแรงๆจริงมันก็ชัดแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ก็คือว่าถ้าเกิดเรามีตรงนั้นเนี่ยมีฐานหรืออะไรที่สามารถเอาข้อศอกเราเนี่ยตั้งไว้ปุ๊บไว้อย่างเงี้ย เราก็ตั้งเลยนะครับ เพื่อความชัวร์ในการที่จะถ่ายภาพให้ชัดนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็มีทริคเล็กๆมาแนะนำแค่นี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ